สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับก็เป็นคู่ในคืนวันพฤหัสเตะในเวลาตี 2ไบรตันเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ด้วยสกอร์0-4นะครับโดยฟิลโฟเดนยิงไป2ประตูเป็นคนที่เด่นที่สุดในวันนี้นะครับทำให้ทัพเรือใบสีฟ้านะครับถือว่าทำได้ตามเป้าตัวเองที่ควรทำในกลุ่มลุ้นแชมป์นะครับก็3แต้มต่อไปโดยในรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ11ตัวจริงวันนี้ฝั่งไบรตันมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเจสันสตีลหลัง4คนมีลูอิสดังจับคู่ชองพอฟานเฮเก้แบ็กซ้ายวันตินบาโก้แบ็กขวาโจเอลเวลแมนกองกลาง3คนมีคาร์ลอสบาเลบาจับคู่พาสคาลกรอสปีกซ้ายเจาเปโดรปีกขวาเป็นเจคอบโมเดอร์หน้าต่ำเป็นอดัมลาลาน่านะครับสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างแดนนี่เวลเบกนะครับถือว่าปัญหาในการจัดทัพฤดูกาลนี้เนี่ยทีมก็ไม่ค่อยสมบูรณ์มาระยะหนึ่งอยู่แล้วนะครับจากมิโตมะแล้วก็มาชีปิดเทอมไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็ก่อนเกมนี้เนี่ยมีข่าวว่าเอสตูปิยานนะครับแล้วก็อีแวนเฟอร์กูสันนะครับเป็นอีก2คนที่ต้องปิดเทอมไปในฤดูกาลนี้นะครับก็เลย ทัพที่เราเห็นในการจัดมาวันนี้เนี่ยก็เท่าที่จะดีที่สุดในวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับโดยที่น่าสนใจเนี่ยคือการประเดิมสนามของวาเลนตินบาโก้เลยนะครับแบ็กซ้ายชาวอาร์เจนตินาที่ไปเอามาจากลีกอาร์เจนใน น่าจะเป็นโบคาจูเนียร์นะครับเป็นหนึ่งใน wonderkid เลยก็นะครับได้ประเดิมเกมแรกในวันนี้เลยในตำแหน่งตรงแบ็กซ้ายนะครับส่วนในตำแหน่งอื่นๆนะครับที่น่าสนใจวันนี้คือแผงกลางนะครับแพ็คมาเต็มที่เลยเป็นผู้เล่นประเภทมิดฟิลด์แบบตัววิ่งทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อรับมือกับซิตี้ที่ตัวบุกค่อนข้างที่จะจัดจ้านทั้งนั้นเลยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับแมนซิตี้มาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเอเดซอนหลัง4คนมีนาธานาเก้จับคู่มาเนลกันจี้แบ็กซ้ายยอสโกกวาดิโอแบ็กขวาคายวอลเกอร์กองกลาง3คนมีโรดรี้ยืนตัวต่ำส่วนกองกลางตัวรุกอีก2คนเป็นมาเตโอโคสิตและเควินเดอบรอยปีกซ้ายฟิลโฟเดนปีกขวาเบเดโนซิลวาส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าคูเลียนอัลบาเลสนะครับถือว่าวันนี้เนี่ยมีปัญหาในการจัดทัพเนี่ยผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยมีคนเดียวนะครับคือเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่มีชื่อในเกมวันนี้เลยก็ถือว่าจัดมาวันนี้เนี่ย เน้นที่ตรงกลางเหมือนกันนะครับมาสู้กับไบรตันมาเตโอโคสิตได้รับโอกาสก่อนส่วนข้างหลังเนี่ยมีเซอร์ไพรส์หน่อยก็ดีอาร์สโดน drop ไปนะครับแล้วเลือกใช้อาเก้คู่อากันจี้เลยส่วนข้างหน้าเนี่ยก็อัลบาเลสนะครับคืนตำแหน่งที่ถนัดพอฮาแลนด์หายไปในวันนี้นะครับสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าในตลอดเวลา 90 นาทีเนี่ยก็เป็นเกมที่ไม่ได้ผิดคาดอะไรนะครับซิตี้ถือว่ามาตามมาตรฐานตัวเองแล้วก็ครองบอลคุมเกมได้อยู่แบบที่พวกเขาเป็นเลยนะครับส่วนทางไบรตันเนี่ยก็มาเล่นตามปรัชญาพวกเขาเลยนะครับจ่ายบอลสู้ครองบอลบิวอัพตั้งแต่หน้าบ้านตัวเองอะไรแบบนี้นะครับตามเดอะแซบี้แล้วก็ไบรตันเนี่ยก็จะเล่นแบบนี้ตั้งแต่พอตเตอร์แล้วนะครับซึ่งก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยพวกเขามีช่วงเวลาที่สู้ซิตี้ได้ดีเนี่ยประมาณ 15 นาทีแรกเท่านั้นนะครับที่ดูจะแลกสู้แล้วก็พอได้อยู่นะครับบวกกับพวกเขามีโอกาสที่ได้ทักทายซิตี้แล้วก็ ทำให้เอเดซอนเนี่ยเซฟไปถึง 2 ครั้งด้วยนะครับสตีลเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่มีงานให้ทำสักเท่าไหร่เลยนะครับโดยโอกาสเนี่ยมาจากดานิเวลเบกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็บาโก้เตะมุมให้ดังโขกอีกครั้งก็ยังไม่ผ่านมือเอเดซอนทั้ง2ครั้งนะครับส่วนหลังจากผ่าน15 นาทีไปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมซิตี้เนี่ยพอมาได้ประตูขึ้นนำนะครับลูกนี้แหละครับเป็นตัวที่ทำให้ไบรตันเนี่ยสมาธิผู้เล่นอะไรเงี้ยเริ่มเสียกันจากตรงนี้เลยนะครับนาทีที่17นะครับคายวอลเกอร์ได้บอลที่ขึ้นมาจากทางฝั่งขวานะครับก็เนี่ยมาได้เปิดตรงนี้นะครับเป็นเควินเดอบรอยนะครับที่ถือว่าเป็นลูกที่แปลกเลยนะครับพุ่งตัวลูกนี้เข้าโหม่งเลยนะครับทำให้ซิตี้นำไปก่อน1-0นะครับถือว่าเป็นลูกที่ปกติเดอบรอยเนี่ยจะยิงด้วยเท้าอะไรเงี้ยซะมากกว่านะครับเวลาเขาทำสกอร์ได้แต่ลูกที่ได้มาในวันนี้เนี่ยเป็นลูกโหม่งต้องบอกว่าเป็นลูกที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยกับเควินเดอบรอยนะครับแล้วเกมหลังจากนั้นนะครับต้องบอกว่าทางฝั่งของไบรตันเนี่ยก็ยังคงยืนยันที่จะเล่นแบบเดิมนะครับซึ่งก็ตามด้วย ต้องบอกว่าด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นนะครับ บวกกับ อาการบาดเจ็บที่พวกเขามีอยู่ในฤดูกาลนี้ก่อนหน้าแล้วนะครับทำให้คุณภาพมันเป็น2อย่างที่สอดคล้องกันไปนะครับว่าพอคุณภาพไม่ถึงเนี่ยมันก็เกิดทำให้ย่อมที่จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับทางไบรตันยิ่งเล่นบอลเสี่ยงแบบนี้หน้าบ้านตัวเองได้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า มันก็มีส่วนจริงๆนะครับที่ทำให้แต่ละจังหวะหลังจากนั้นเนี่ย เกมรับล้วนๆเลยนะครับที่ส่งผลในการเสียประตูนะครับโดยลูก2ในนาทีที่26เนี่ยก็เกิดจากลูอิสดังนะครับมาทำฟาวล์โฟเดนเสียฟรีคิกหน้าบ้านระยะอันตรายเลยนะครับส่วนคนยิงลูกนี้เนี่ยก็เป็นโฟเดนเองเลยนะครับที่ปั่นฟรีคิกลูกนี้บอลไปฉลับพาสคาลกรอสนะครับก็เข้าประตูไปเจสันสตีลหมดสิทธิ์เซฟนะครับก็เป็น 2-0 แล้วหลังจากนั้นอีก8นาทีนะครับลูก3ก็มาในนาทีที่34นะครับลูกนี้เนี่ยต้องบอกว่าหนักกว่าลูกที่2หน่อยเพราะว่าเป็นการที่แบบในองค์รวมเลยนะครับเกมรับเนี่ยเล่นกันแบบตามสไตล์เดิมที่ไปจ่ายบอลกันแบบตามแบบเขาเรียกว่าปรัชญาพวกเขานะครับที่ เล่นกันหน้าบ้านเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าคนสุดท้ายที่พลาดในตรงนี้เนี่ยเป็นบาโก้นะครับที่แกะเพรสไม่ได้นะครับไปเสียบอลให้กับแบร์นาโดซิลวาซึ่งสุดท้ายนะครับบอลกระดอนมาเข้าทางโฟเดนได้เอียงตัวยิงด้วยซ้ายนะครับก็เป็น3-0แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้นะครับก็ต้องบอกว่า ด้วยปัจจัยอย่างที่ผมบอกเลยนะครับคุณภาพผู้เล่นอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องของโค้ชด้วยนะครับก็ต้องมีส่วนรับเต็มๆเลยที่ยังยืนกรานที่จะเล่นแบบเดิมนะครับในการเจอที่คุณภาพ สูงทีมที่คุณภาพสูงกับซิตี้นะครับก็เนี่ยแหละครับมันก็มีแค่ช่วงเวลาแค่15นาทีแรกเท่านั้นที่พอสู้ได้หลังจากนั้นคือความจริงที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับก็จบครึ่งแรกไปเป็นซิตี้นำไป 3-0 นะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับลงมาเนี่ยซิตี้ก็ครองบอลอะไรต่างๆเนี่ยตามจังหวะแล้วนะครับไม่ได้เร่งอะไรมากโดยคุมสถานการณ์ไว้ได้ค่อนข้างที่จะอยู่หมัดเลยนะครับไม่ได้แสดงให้เห็นการแกว่งให้เห็นเลยก็ว่าได้นะครับส่วนทางฝั่งไบรตันเนี่ยก็มีการแก้เกมอะไรเนี่ยลงมา ตามสูตรเลยนะครับส่งไซมอนอดินกราวันนี้ที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับรวมไปถึงจะมีพวกเด็กอย่างโอเดลูกาออฟฟิยานะครับลงมาด้วยทางแบ็คขวานะครับจากตัวเอเวลแมนที่ติดใบเหลืองในช่วงครึ่งแรกนะครับก็เนี่ยแหละครับด้วยกลุ่มกำลังที่มีเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าเปลี่ยนตัวแก้เกมก็ไม่ค่อยมีอะไรให้แก้มากนะครับต้องเอาไปถึงดาวรุ่งเลยด้วยตัวเจ็บที่มีตอนนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า โอกาสที่ทาง ไบรตันมีเนี่ยในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับก็มาในช่วงท้ายๆเลยประมาณนาทีที่ 84 นะครับที่ใกล้เคียงที่สุดจากอีกอร์จูริโอนะครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองอีกชุดหนึ่งเนี่ยได้เปิดเข้ามาแล้วเป็นเจ้าเปโดนะครับที่ยิงแต่บอลหลุดเสาไปแบบถือว่าน่าใจหายเหมือนกันว่าหลุดไปได้ยังไงลูกนี้นะครับมันควรจะเป็นประตูมากๆนะครับก็ไม่ได้อีกก็เนี่ยจังหวะนี้น่ากลัวที่สุดแล้วนะครับส่วนทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยก็โอกาสยังคงมาเรื่อยๆในรูปเกมเลยนะครับมีคูเลียนอัลบาเลสเนี่ยที่พยายามจะยิงเพื่อหาประตูแรกให้กับตัวเองนะครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้ยิงมานานแล้วด้วยนะครับตั้งแต่มกราเลยในฟุตบอลลีกนะครับที่ยิงเบอร์ลี่มาหลังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าฝืดเลยนะครับในวันนี้เนี่ยจังหวะการเล่นต่างๆของเขาเนี่ยก็ยังดูจะไม่เข้าที่เข้าทางด้วยนะครับพยายามจะฝืนจะยิงเองมีช่องก็ลองจัดดูหลายๆจังหวะแต่ก็ยังดูจะไม่ใกล้เคียงในการเป็นประตูเลยนะครับจนความพยายามของเขาในที่สุดวันนี้ก็มาสำเร็จนะครับหลังผ่านไป1ชั่วโมงประมาณนาทีที่62นะครับจากบอลยาวนะครับเอเดซอนสาดขึ้นมาขึ้นทางฝั่งขวานะครับวอลเกอร์เก็บได้ตรงนี้ลากมาก่อนที่จะจ่ายให้กับอัลบาเลสนะครับที่ตรงนี้เนี่ยยืนก็ ค่อนข้างโล่งนะครับแต่เล่นทางลูกนี้ถือว่าไม่พลาดแล้วนะครับก็เป็นลูก 4-0 แล้วก็ปลดล็อกความกดดันให้ตัวเองได้สักทีนะครับกลับมายิงตั้งแต่มกรานะครับก็นี่แหละครับได้ตรงนี้ไปเป็นเรื่องที่จะนำไปสานต่อโมเมนตัมได้ในเกมถัดไปนะครับถือว่าเป็นการคลายความกดดันที่ดีเลยนะครับส่วนหลังนั้นนะครับพอลูก 4 ไปแล้วเนี่ยซิตี้ก็กล้าพลักตัวแบบเต็มสูบเต็มที่เลยนะครับในช่วง15 นาทีเหลือเนี่ยก็ถอดเดบรอยโฟเดนเบร์นาโดวอลเกอร์โรดรีเนี่ยออกไปพักหมดเลยนะครับส่งนูเนสกรีลิชโดกูลูอิสแล้วก็โกเมสนะครับลงมาแทนก็นะครับพัก เตะตามสบายเลยนะครับด้วยสกอร์ที่ห่างอยู่แล้วซึ่งก็ การพักตัวของแมนซิตี้เนี่ยบวกกับการผ่อนเกมพวกเขาไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแสดงอาการให้เห็นถึงความไม่แน่นอนในเกมแต่ก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับอย่างพอถอดโรดี้ออกไปเนี่ยก็เป็นหลายๆเกมที่มักจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับที่อย่างวันพาเลตนะครับที่ถอดออกไปในช่วงท้ายก็เสียประตูแต่วันนี้เนี่ยก็เสี่ยงลูกเปโดลูกเดียวนะครับที่ทำท่าจะไม่รอดแต่เปโดก็ไม่คมนะครับในวันนี้ ก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับจนจบเกมก็มีโดกูนี่แหละครับที่ลงเป็นตัวสำรองเนี่ยมีโอกาสลุ้นลูก5นะครับแต่ก็ไม่ผ่านมือของเจสันสตีลไปนะครับพอพ้นจังหวะนี้ก็ไม่มีแรงที่น่าสนใจเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับเป็นว่าจบเกมแมนซิตี้ก็ชนะด้วยสกอร์ท่วมท้นเลยนะครับบุกมาชนะด้วยสกอร์ 4-0 ตามเป้าตัวเองในการลุ้นแชมป์ต่อไปนะครับโดย จบเกมวันนี้นะครับสถานการณ์ตารางคะแนนเนี่ยพวกเขาก็เป็นฝ่ายที่เตะน้อยกว่าอาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลอยู่นะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าแซงลิเวอร์พูลขึ้นมาแล้วที่76คะแนนนะครับโดยนำ2คะแนนแต่เกมตกค้างในมือเนี่ยสำคัญนะครับก็น่าตัดลิเวอร์พูลออกจากวงโคจรไปได้1ทีเป็นอย่างน้อยนะครับณเวลานี้ส่วนนะครับอาร์เซนอลเนี่ยพวกเขาก็ต้องบอกว่ายังคุมความได้เปรียบอยู่นะครับเพราะว่าเตะน้อยกว่า1แต่ตามแค่แต้มเดียวเท่านั้นถ้าเก็บชัยชนะที่ยังแข่งน้อยกว่าได้อีก1เกมเนี่ยพวกเขาก็จะสามารถแซงขึ้นไปอยู่บนจ่าฝูงได้แล้วก็ถ้าชนะทุกนัดที่เหลือเนี่ยก็จะการันตีแชมป์สำหรับพวกเขาไปได้นะครับก็จะบอกว่าคุณภาพมาตรฐานพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ตกไปจริงๆนะครับสำหรับปีนี้ซิตี้แล้วก็ ทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็ยกระดับตัวเองมาได้ดีนะครับก็มาดูว่าจะมีการผิดพลาดอะไรสำหรับแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลในช่วงท้ายที่เหลือของฤดูหรือไม่นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามเลยว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับส่วนสถิติที่น่าสนใจอีกอย่างทิ้งท้ายก่อนจากลากันไปวันนี้นะครับก็คือโฟเดนนะครับ ที่จะบอกว่าการเจอไบรตันเนี่ย กับการเจอทีมในเกาะอังกฤษที่พวกเขาเคยเจอมานะครับเหมือนจะเป็นของชอบโฟเดนเลยนะครับในหลังจากจบวันนี้ไปแล้วเนี่ยเพราะว่าเป็นทีมที่โฟเดนเนี่ยยิงได้มากที่สุดเลยนะครับ8นัดหลังสุดเนี่ยโฟเดนกดไป8ลูกเลยนะครับในการเจอกับไบรตันเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่โฟเดนค่อนข้างถูกโฉลกทีเดียวนะครับในการที่จะมาเจอในช่วงหลังไบรตันช่วงนี้นะครับก็ ใน11ตัวจริงวันนี้ซิตี้ก็ผมว่าค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างโอเคในทุกๆแดนนะครับไม่ได้มีแดนไหนที่ถือว่าดู drop หรือว่า แย่อะไรเกินไปนะครับโดย key หลักๆวันนี้อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมก็คือการลงมาของมาเตโอ โควาซิชนะครับที่เป๊ปเลือกในวันนี้นะครับมาสู้กับกลางไบรตันเนี่ยทำให้เหมือนตัดไฟแต่ต้นลมเลยนะครับไบรตันเนี่ยปกติตรงกลางเนี่ยก็จะมีพวกพาสคาล โกรสนะครับที่พอจะทำอะไรได้บ้างแต่วันนี้พอโควาซิชลงมาเนี่ยการดึงเกมอะไรจังหวะเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น dominance เกมครองเกมได้เหนือกว่าเลยนะครับตรงนี้เป็นจุดที่มาช่วยโรดี้ประสานงานกันได้ดีเลยในเกมวันนี้นะครับผมเนี่ยตรงนี้ผมยกให้เป็น key อีกหนึ่งจุดนอกจากโฟเดนนะครับสำหรับซิตี้ในวันนี้ที่ถือว่าเก็บ 3 แต้มที่ค่อนข้างที่จะง่ายไปเกมหนึ่งนะครับในวันนี้ส่วนทางไบรตันเนี่ยก็ต้องบอกว่า วันนี้เนี่ยก็พังด้วย 3 ปัจจัยหลักเลยนะครับที่ผมเล่าไปคร่าวๆในรูปเกมก็คือการบาดเจ็บตัวผู้เล่นนะครับ คุณภาพผู้เล่นที่ไม่เท่าเดิมแล้วก็เรื่องของโค้ชที่ยังคงยึดมั่นในปรัชญาแบบนี้นะครับอาจก็เนี่ยเป็นปัจจัยหลักๆของไบรตันเลยที่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะ ยันอยู่แล้วก็พ่ายไปด้วยสกอร์ที่เละเทะนะครับในวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับในการพูดคุยหลังเกมในคู่นี้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ